รอเลขธูปอ่ะใครรอเลขธูปบ้างครับผม อ่ะสวัสดีนะครับดึงเข้ากลุ่ม VIP ด้วยค่ะโอ้มีคนถามมาสำหรับห้อง VIP อาจารย์ขอเวลา2 นาทีนะครับในการพูดเรื่องห้อง VIP แต่ละคนถามมาแล้วก็ผมขอบอกอย่างนี้เลยการจะเข้าห้อง VIP เวลาไปบูชาของกรุณารอนะครับคือแอดมินตอบไม่ทันอาจารย์ตอบไม่ทันเพราะว่าข้อความมันเยอะข้อความเป็นแสนเป็นหมื่นข้อความนะบางคนเราตอบช้าก็มาด่าเราว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะตอบช้าเนาะ เสียเวลาเนาะตอบก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะใครพร้อมแคปออมสินก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลา อ่ะแคปนะแคปนะออมสินอ.น๊อตตี้นะแคปนะ งวดก่อนออมสินเข้า57เม็ดเดียวนะครับ งวดก่อนออมสิน <coughs> เข้า57เม็ด พยานเลขพุทธ399แถมธูปให้เข้าห้อง VIP ดีที่สุดเป็นเหรียญนะ999 บาท อ่ะแคปไหมแคปหรือยังมันเนี่ยอ่ะกลางจอให้แป๊บหนึ่ง ออมสินนะครับเด่น3ฟัน3รูด3 35 39 59 30 33แล้วก็32ฟังอีกครั้ง35 39 59 30 33แล้วก็32นะครับ3ตัวมี359 350สนใจเหรียญลิงก์ที่ปักหมุดนะครับบอกแอดมินเลยว่าสนใจเหรียญแล้วก็โอนเงินแจ้งที่อยู่ไว้เลย352อย่าลืมตัด59 50 52เล่นด้วยอาจารย์ตัดไว้ให้คือ59เม็ดเดียวคือ35 35กับ85ตัวเดียวกัน35กับ32ก็ตัวเดียวกันระวังเบิ้ลด้วยนะครับออมสินเอาธูปปู่ไปเล่นด้วยได้นะครับเนาะสาธุครับสาธุครับแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะใครแคปแล้วพิมพ์ว่าออมสินแคปแล้วค่ะออมสินขอบคุณค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่าออมสินขอบคุณค่ะสวัสดีคนดู 22,000 คน ทำไมหวยยิ่งเข้าคนยิ่งน้อย งวดก่อนคนดู 40,000 ทำไมมาเหลือ 20,000 อ่ะ เขาไปนอนเหมือนหรอวะ อ่ะโอเคเนาะ เสื้อสวยไหม พรุ่งนี้ใส่สีอะไรนะครับ อาจารย์ชอบสีดำกับสีแสด ได้สองสีสำหรับอาจารย์นะ น้ำปลาร้า3 ขวดทักไลน์ที่ปักหมุดเลยหรือใครกลัวเข้าไม่ถูก add ID มาแล้วกัน 26,000 คนกดแชร์ให้อาจารย์นอตตี้อีกคนละ1แชร์ครับผมกราบแทบเท้าแหละ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนฝากไปบอกด้วยใครที่ดูอยู่รับชมอยู่เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นอาจารย์นอตตี้ไปชี้ ขอโทษ ไปชี้แนะช่องซื้อหวยหรือว่าไปขายหวยนั่นคือของปลอมอย่าโทรมาด่าผมอีกนะ อ่ะแคปออมสินอีกรอบครับแล้วก็พิมพ์ว่าออมสินขอบคุณค่ะ งวดก่อนออมสินเข้าเม็ดเดียวเลยนะอ่ะแคปออมสินหน่อยครับ ใครพิมพ์แล้วใครโอนเงินในไลน์แจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับไม่ต้องรอแอดมินตอบนะมันตอบช้าอยู่แล้วคนเยอะนะครับ อ่ะโอเค นะครับอ่ะแคปชุดเต็ม ก่อนเนาะ เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับหลายคนชอบชุดเต็ม นะอ่ะแคปมามันจะต่างจากชุดวันก่อนชุดวันก่อนมันจะมีเลขน้อยๆตัว เดี๋ยวนะผมดูชุดวันก่อนก่อน ไหนวะชุดวันก่อนอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ผมปล่อยไปในห้อง VIP นะครับอันนี้ก็ของจริงเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลือกให้ว่าจะเล่นตัวไหนอ่ะแคปแต่ละชุดไว้ก่อนคนดู 30,000 ฝากแชร์ด้วยครับ ชอบ4นะเขาบอกอ่ะอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ปล่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแคปชุดเต็มดีกว่านะครับเพราะว่าเลขมันก็ใกล้เคียงกันอ่ะแคปชุดนี้ก่อน ใครห้องพีลิงก์ที่ปักหมุดแจ้งที่ลิฟที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยสวัสดีคนดู 30,000 คนครับ อ่ะแคปชุดเต็มไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ชุดน้อยตัวอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็ให้แล้ว4994เห็นไหม490 497คือเน้นมาก490 497คือเน้นมากอย่าลืมตัดเล่นด้วย49 40 90 47 97 47นะครับอย่าลืม97ด้วยนะผมชอบ เดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ประกอบว่าตรงกันไหม ถ้าธูปปู่ตรงก็คืองวดนี้รวยชอบตัวไหนบ้างครับ49 40 90 47 42 48มักตัวไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ดูเสร็จไปขอขมากรรมนอน แคปหรือยังใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะให้แคปธูปปู่เพราะว่าแล้วก็จะตัดเลขให้มันเหลือน้อยที่สุด ใครรูดสีได้คือรูดเลย หนูจุดธูปได้เลขนี้เลยได้ตัวไหนวราพร คือใครวิ่งใครรูด4คือจบพูดแค่นี้4น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์4น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนงวดก่อน9น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เน้น90งวดก่อนออกรวยงวดนี้4น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ผมเน้น4994 49 40 90เนี่ย ผมกลัว90มาอีกถ้าคิดว่ามันออกแล้วไม่ออกอีกก็ซื้อน้อยๆเอาก็เน้น49กับ40แล้วก็4797เนี่ยผมชอบอย่างนี้49เนี่ย49 47 97เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย40ก็ชอบไม่มามากหลายตัวเลยมัน ซื้อไปรถดักไปรถ ไม่มีใครรู้ออกตัวไหน อย่าไปตัดทิ้งเสียดายโอเคเนาะชุดนี้ รอยมิมตอบอ่ะพร้อมแล้วนะครับ ธูปปู่ครับไปดูกันเลย ดูคนโอนเงินเต็มเลยเห็นไหมปลาร้า3 ขวดเข้า VIP เราค่ะเห็นไหม ต้องบอกเลยว่ารอบแรกผมจุดได้863แต่ผมทุบทิ้งผมขอปู่ว่าขอตัวใหม่ได้ไหมเพราะว่า863มันไปชนกับเลขดัง ผมไม่อยากให้เลขมันอั้นมาก็ซื้อไม่ได้ ธูปที่เห็นหน้าคือ ออมสินได้ทั้งรัฐบาลไทยและออมสิน1 ตุลา 64ผมเห็น094นะผมเห็น094 04 09 49ผมก็เลยกัน497ไว้อีกตัวหนึ่งก็เลยเป็น47กับ97แคปไว้นะครับใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์คำว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์คำว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยครับ แล้วก็ขอขมากรรมด้วยกันเดี๋ยวได้ธูปเสร็จพาขอขมากรรมแล้วก็ไปนอนใครอยากเข้าห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแน่นอน ใครเห็น097เหมือนอาจารย์บ้างมันเป็นทั้ง097แล้วก็0497ไหม ไม่จะบอก70นะบ่ อย่าว่าออก740เด้อสีเครียด เห็นเป็นตัวไหนครับ เห็นตัวไหนข่อยกระถือคือเก่าเราข่อยดักไว้หมดแล้ว นะอาจารย์เห็นทั้ง94แล้วก็97นะมันเป็นได้2ตัวเลย ระวัง640มันกลับหัวก็ได้นะระวัง64อะไรนั้นพวกนี้ก็กลับหัวได้แต่ว่าเนี่ย คือตามศาสตร์ที่อาจารย์ดูก็คือ094 497แล้วก็097ก็เป็นได้นะเนี่ย097เนี่ย มันเป็น097ก็ได้นะลูกศิษย์ดูดีๆ097ก็เป็นได้นะ อ่ะติด097ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เนี่ยมันเป็น97หรือ94ก็ได้นะมันได้ทั้งสองเห็นอะไรกันเม้นหน่อยว่าเห็นอะไรไหมอาจารย์จะได้ ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย เห็นอะไรเนี่ยเห็นยังเนี่ย เห็นคือกันมาเนี่ยเห็นมานี่94หรือ97ก่อนนี่เบื้องซอยข่อยกันนะ3 ขวด180 บาทเข้าห้องฟรีใช่ไหมใช่ครับนะฮะโอนเงินแจ้งไว้เลยนะหลายคนเข้าไปบูชาเยอะเลยขอบคุณครับ เห็นอะไรกัน เห็นไหมบางคนได้หวยปุ๊บออก แล้วไม่เคยขอขมากรรมนี่แหละจะชอบบ่นว่า เอ้าทำไมไม่ถูกหวยอะไรประมาณเนี้ย เห็นนี่ยังธูปปู่นี่เห็นอะไรถามความคิดเห็นหน่อยเห็นอะไร เนี่ยจากไหนก็ถือว่าข่อย